สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำสไลม์
เดี๋ยวนะ ออกมาเถอะชลลี่
สูตรผงศรีจันทร์นะคะ
ว้า นี่สนุกเลยอ่ะ
สูตรผงศรีจันทร์นะ ก็ก่อนก็จะมี ผงศรีจันทร์หนึ่งอันนะ
ทำไมเหรอ
เราซื้อมา สี่สิบเก้าบาทแล้วก็เป็นกาวลาเท็กซ์
พี่ชาวีทำอะไรเธองั้นเหรอ เขาจูบ
กาวน้ำใสอะทำไม่ได้นะคะ
ฉัน
กาวน้ำใสเราทำไม่ได้จริงๆ แล้วก็ถ้วย
ฉัน
หนึ่งใบ
จะจูบเขาก่อน
แล้วก็ถ้วยอีกหนึ่งใบ
ดีกว่า
นะ แล้วก็ใส่น้ำในนี้นิดนึง นะก็
นี่หรือว่า
ที่คนหนึ่งอัน
เธอกับพี่ชาวี
สี สี
ชอบกันอย่างนั้นเหรอ
อะไรก็ได้ค่ะ เป็นสี
บ้าสิ
ไม่มีสีก็ได้ค่ะเป็นสีอะไรก็ได้ที่มันใส่ได้ค่ะ
มันก็แค่เป็นเรื่องเข้าใจผิดอะ
โอเคนะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย
เขาก็แค่ต้องการจะแก้แค้น
อย่างแรกนะเราก็
อารยา
น้ำที่เราใส่เนี่ย
ฉันว่านะ พี่ชาวีอ่ะ
แกะผงศรีจันทร์ออกมาเลย
ก็ต้อง
แกะออกมาก็นี่นะ ได้แบบนี้ อ่ะ เราเปิดมามันก็จะได้ประมาณนี้นะ แกะตรงนี้ เออ ตรงนี้ อุ้ย แกะเสร็จแล้วเราก็ใส่ของในนี้ ใส่เข้าไปให้หมดเลย
เห็นไหม
นะ
ไม่เลยอ่ะ
นี่นะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
ไม่ได้หรอก
เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้ไว้อุณหภูมิห้องนะ
ทำไมไม่ไปหรอก
ต่อไปเราก็ใส่กาวเลย นะ แกะกาวออกมา ก็ใส่กาวเสร็จก็เอาอันนี้มาคนให้เข้ากันนะ คนคนคนเสร็จแล้วก็ใส่สี สีอะไรก็อุ้ยอุ้ยเยอะไปอ่ะ นะ โอ้โห ใครอยากได้สีเข้มก็สีเข้มเข้ม นะถ้าพูดเบาไปก็ขอโทษด้วยนะ เออ คนเสร็จแล้ว เราก็เอา
นี่ห้องของแม่เหรอเนี่ย
อันนี้นะ มาใส่ในนี้
ลูกกลับมาแล้วค่ะแม่ ลูกกลับมาทวงสิทธิ์ของเรา
นะคะ เราใส่แล้วเราคนเลย
เอาแล้วไง แม่จ๋า แม่ไปพักเถอะ หนูอยู่คนเดียวได้
นี่นะ นี่เริ่มได้แล้ว เดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวเรานี่นะ ถ้าใครกลัวติดมือก็เอาออนมาได้ นี่มันไม่ค่อยยืดแต่มันก็นุ่มนิ่ม อยู่นะสุดนี้ นะ ต้องนวดนวดให้มันเข้ากัน นี่นะ ก็นวดนวดเสร็จแล้ว ก็นวดให้มันเข้ากันหน่อยอีกนิดหนึ่งก็ได้ พอนี้เราใส่ผงศรีจันทร์เยอะไปมันแข็งไง เนาะ ก็ลองไปทำกันดูนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมดูคลิปอื่นๆอีกนะ กด กด กดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย